เจ้าเต้าหู้ สุนัขโกลเด้นที่แสนจะเรียบร้อย และไม่เคยเห่าใคร แต่วันนี้กลับทำเรื่องช็อกหัวใจผมที่สุด จู่ๆ มันก็ไปยืนขวางประตูห้องนอนลูกชายผม พร้อมส่งเสียงขู่คำรามต่ำๆ แบบที่ผมไม่เคยได้ยินมาก่อน ผมได้ยินเสียงลูกร้องจ้าอยู่ในห้อง ด้วยความเป็นห่วงลูก ผมรีบจะพุ่งเข้าไปดู แต่เจ้าเต้าหู้กลับไม่ยอมถอย มันแยกเขี้ยวใส่ แถมยังกระโดดงับขากางเกงผมไว้แน่น แล้วลากถอยหลังสุดแรง วินาทีนั้นผมโมโหมาก ตวัดไล่มันเสียงดังลั่น เพราะคิดว่ามันเสียสติ แต่แล้ว โครม เสียงดังสนั่นหวั่นไหวเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตา ฝ้าเพดานขนาดใหญ่ถล่มลงมาทับบริเวณเปลลูกน้อยจนฝุ่นตลบไปหมด ผมยืนตัวแข็งทื่อ ขาสั่นจนก้าวไม่ออก ภาพความพังพินาศอยู่ห่างจากปลายเท้าผมไปแค่ก้าวเดียว ถ้าเมื่อกี้เจ้าเต้าหู้ไม่ขวางไว้ ผมคงวิ่งเข้าไปโดนทับตายคาที่แน่ๆ ที่แท้มันรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนของโครงสร้างบ้านก่อนภัยจะมาถึง ผมทรุดตัวลงกอดเจ้าหมาฮีโร่ทั้งน้ำตา ด้วยความสำนึกผิดและขอบคุณ ขอบคุณนะเจ้าเต้าหู้ที่ช่วยชีวิตพ่อไว้ สัญชาตญาณสัตว์เลี้ยงช่วยชีวิตไว้จริงๆ